โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน วอซี Server ไอ ไอ นั่นเองนะครับ ทุกคนก็สำหรับเซิร์ฟนี้ Server ไอ ไอ นะครับเขากลับมาเปิดแล้วนะครับ ทุกคนใครที่อยากเล่นเนี่ยสามารถจอยกันมาได้นะครับ ลิงก์กลุ่มจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันที่รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ก็จะอันนี้เลยนะครับ เปิดมาที่รูปแรกนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นของสมัครใหม่นั่นเองนะครับ ทุกคนใครที่ตามมาสมัครใหม่เนี่ยก็จะได้เป็นกล่องเขียวห้ากล่องนะครับ กล่องแดงห้ากล่องนะครับ Point ดับเบิลยู พี นะครับ ก็คืออารมณ์เหมือน จี ซี นั่นแหละ ห้าร้อย จี ซี นะครับ ดอลลาร์ สามพัน นะครับ รวมไปถึงพรีเมียมอีก ห้า วันเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่สมัครใหม่นะครับ อันนี้คือของสมัครใหม่นั่นเอง ถัดมาเราไปอยู่ในส่วนของแชร์กลุ่มนะครับ แชร์กลุ่มแชร์เพียงแค่ ห้ากลุ่มนะครับ จะได้รับเซตไปเลยนะครับ เซต นักบินอวกาศ สาม เซตเนาะ แล้วก็เซตนักบินอวกาศสีดำอีก สาม เซตนั่นเองนะครับ รวมถึงแม็กยาโลอะไรประมาณนี้นะกันนะครับหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ทุกคนสำหรับกิจกรรมแชร์กลุ่มเนาะเรามาดูกันที่โปรโมชั่นกันดีกว่านะครับ ทุกคนโปรโมชั่นนะครับจะมีตามภาพนี้เลยนะ มีเป็นอ่าห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทจะได้เป็น พี เค เอ็ม เนาะเออนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นได้เป็น เอ็ม สองสี่เก้า เพิ่มมาอีกหนึ่งกระบอกนะ แล้วก็สำหรับเซตนะครับจะมีเป็นเซตสามร้อยนั่นเองนะครับ ทุกคนก็มีแค่นี้ประมาณนี้แล้วกันก็คือเติมเต็มที่ก็คือเติมสามร้อยก็ได้เซตเลยเซตสามร้อยก็คือโหดที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ ถัดมาเรามาดูกันที่ไอเทมฟาร์มนะครับ ก็ของทุกอย่างนะครับจะมี drop นะข้างบนเนี่ยน่าจะ drop เป็นบอสธรรมดานะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นบอส เอ็ม วี พี หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะรวมกันนะครับ เพราะมันมีบล็อกบูด้วยนะครับบล็อกบูเนี่ยของดีบอกเลย พูดถึงบล็อกบูแล้วก็มาจัดต่อที่บล็อกบูนะครับสำหรับบล็อกบูนะครับ มันจะมีของทั้งหมดตามนี้นะครับ ทุกคนก็จะ drop ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหัวนะ เออ drop หัวแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋านะครับ ทุกคนเป๋าเนื้ออะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับบล็อกบูเนาะถัดมามาดูที่กล่องม่วงนะครับ กล่องม่วงก็จะ drop หัวนะ drop หัวกระเป๋า เอ่อมีดปืนนะครับ ก็จะตามนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นของฟาร์มของ rare แล้วกันของพวกนี้นะครับ ถัดมามาดูที่กล่องเหลืองนะครับ กล่องเหลืองเนี่ยก็จะมีสูงสุดเนี่ยเป็น คิว แอล บี นะครับ สไนพี จี วัน นะครับอ่าปืนกลนะครับ เป็นโอดินนะครับ แล้วก็มีเป็นมีดนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นหัวแถวสองเป็นหัว แถวสามเนี่ยมีเป็นตัวด้วยเหรอนะมีเป็นกระเป๋าอะไรประมาณนี้นะครับอืมเป็นเซิร์ฟเนี้ยมันเป็นแนวของ rare ซะส่วนใหญ่นะครับ ทุกคนก็มาต่อกันที่รูปสุดท้ายนะครับ ก็คือกล่องแดงนั่นเองนะครับ ทุกคนก็กล่องแดงเนี่ยก็จะมีเป็นปืน rare นะปีกีตาร์นะครับ มีของก็ทุกอย่างก็เป็นของ rare เช่นเคยนะครับ ทุกคนก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็ของ rare นะครับ เน้น rare นะครับ ทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูคลิปกันดีกว่า มากลับมาอยู่ในเกมนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวอันนี้เป็น <laughs> เซตแอดมินนะ อันนี้น่าจะเป็นเซตแอดมินนะครับทุกคนเออ มาดูกันที่เซตสามร้อยนี่ว่าเซตแอดมินถอดก่อนเลยถอดก่อนเลยเซตแอดมินอะ ใส่แล้วรู้สึกคันๆยังไงไม่รู้ <laughs> ปากดียังวะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บของกันก่อนนะครับเก็บอันนี้ก่อนแล้วกันมา เก็บของแล้วไปเปลี่ยนเป็นเซตสามร้อยกันดีกว่า นี่เซตสามร้อยก็จะประมาณนี้นะครับเซตก็ถามว่าสวยไหมผมว่าสวยนะ ไอ ไอ เนี่ยเซตเขาเป็นธีมอวกาศอ่ะเออนะ เออเซตเขาธีมอวกาศอ่ะธีมแบบออกนอกโลกอ่ะอะไรประมาณนั้นนะนี่ เป็นตามนี้เลยเซตสวยนะครับเซตสวยบอกเลย อาจจะไม่ได้ปรับภาพเอาตรงเอาต้าให้ดูนะ damage มีบอกไหมมีบอกนะครับ damage สามร้อยแปดสิบห้านะถึกแปดสิบห้านะครับแล้วก็มีมีดนะประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้เดี๋ยวยังไงเรามาเปิดของ rare กันต่อดีกว่า พูดให้พูดให้พูดก็พูดเถอะของ rare มันรออยู่ นะเดี๋ยวยังไงผมไปฟาร์มให้ทุกคนดูด้วยถ้าเจอใครเนี่ยเดี๋ยวแจกเลย บอสอะลั่นลั่น ว่างั้นอะ <coughs> เก็บของก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตเก็บของก่อน เอ้ยเดี๋ยวขอถามหน่อยอ๋อ damage ปืน เอ็ม สองสี่เก้า เนี่ยจะแรงกว่านะครับแล้วก็ fire rate จะดีกว่านะครับทุกคน เออดีดีดีมีบอกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไงเรามาเปิดกล่องกันดีกว่า อันนี้กล่องแดงกล่องแดงที่นี่เหรอ อันนี้กล่องแดงผมคิดว่าน่าจะเป็นกล่องแดงที่แจกนะแบบตามมาแล้วได้อะ เก็บเลย <coughs> กล่องแดงนี้ไม่เฟี้ยวกล่องเขียวนี่ก็น่าจะไม่เฟี้ยว ตอนที่กล่องเขียวนะครับอ๋อก็เป็น กล่องเขียวที่สมัคร ไอ ดี เราได้เลยนะครับของพวกนี้เป็นของเริ่มต้นเนาะ ประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กล่องนี้กล่องนี้แล้วก็กล่องนี้นั่นเองกล่องนี้นี่สี่กล่องนะครับที่เราพูดไปเนาะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่กล่องม่วงนะครับทุกคนกล่องม่วงก็ของตามนี้เลยนะครับเปิดไปเลยกล่องแรก ก็ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะเป็นแบบนี้ ก็เฟี้ยวอ่ะอืม อ๋อ damage น้อยจังวะ เออมันเป็นของของก็ไม่ถึกนะเนี่ย ไม่ถึกนะเนี่ยอุ้ยเจ็ดห้าเอ้ยหกห้านี่ว่ะ หกห้าเซตไอ้นั่นเท่าไหร่นะเซตสามร้อยเท่าไหร่นะแปดสิบห้านะครับก็พอเล่นได้ครับพอเล่นได้ของฟาร์มแสดงว่าของฟาร์มเนี่ยพอเล่นได้นะ คิดว่าเดี๋ยวเปิดให้หมดเลยแล้วกัน เรารัวอยู่แล้วไง อุ้ย ฮะ มี damage สี่ร้อย เออ แพงทีไส้ทะลักปะเนี่ย fire rate ห้าร้อยแปดสิบด้วย โกง มีดเนี้ยโกง เปิดได้ของดีของโกงของตึง หัวหกห้าครับ หัวพีเด เออ ดูดิ มีดแอดมินเนี่ย damage ห้าร้อยแต่มีดเนี้ย damage สี่ร้อย ไอ้เหี้ยแล้ว fire rate ห้าร้อยแปดสิบไอ้เหี้ยรัวมากนะ บอกเลย เหี้ยปืนมีดโกงไอ้เหี้ยโกงกว่ามีดแอดมินอีกเอาไปเลยแล้วกันไม่เอาแล้วมีดแอดมิน โอเคมาต่อกันที่บล็อกเหลืองนะครับ กล่องส้ม ไปรัวๆเลยแล้วกันนะครับ ไป โอ้โหกระเป๋าส่วนใหญ่จะได้เป็นกระเป๋าปะ ปืนโอดิน damage สี่สิบครับ เออ โอ้เกลือ กูเกลือ ดอกนี้เกลือเอ้ยหัวเจ็ดห้านะ หัวเจ็ดห้านะครับเอ้ยได้อยู่พอเล่นกับตู้สู้สามร้อยได้อยู่เนี่ยของฟาร์มอ่ะ ทำเล่นไปนะ เออ เดี๋ยวไปต่อที่กล่องแดงครับทุกคนแต่ได้เนี่ยโอ้โหเนี่ยแม่งจี๊ดจัดเลย มากล่องแดงนะครับ ก็มีหัวพิเศษไม่ใช่แลมโบ้ <laughs> พี่เสกเฉยไอ้เหี้ย บิ๊กฟูดหัวโกคูนะครับเดี๋ยวยังไงมาดูกัน ดีเคทมาละล่าสุดมีดีเคท อ่าพี่เสกมาเอาไม่ใช่พี่เสกแลมโบ้ไอ้เหี้ยโอ้ โอ้โหโอ้โหมาครับ ไปนี้กระเป๋าเหรอ ขอใส่ได้ไหม เจ็ด เฮชาด มา หัวพิเศษหกห้าครับ มิเตอร์ทูหกห้า หัวซาโบหกห้าครับ ผมคิดว่านะอุ้ยอันนี้เจ็ดสิบดีเคทเนี่ย แลมโบหกห้าโอเคไอ้กล่องไอ้นั่นน่าจะดีสุดแล้วกล่องกล่องส้มอะแต่บล็อกบูอะบล็อกบูน่าเป็นของ rare นะครับ ของ rare เป่าเนื้อมันสุ่มเป่าเนื้อ เป่าเนื้อเฟี้ยวเลย เอ้าบล็อกบูไม่มีเป่าเนื้อได้ไง What the fuck แล้วในรูปมี เออเออเอารัวเลยดิ รัวเลยดิอย่างงี้รัวเลยดิ มา หัวเจ็ดเก้า บล็อกบู drop หัวเจ็ดเก้า ทำเป็นเล่นไปนะ ลองสามร้อยเลยนะ เออ เจ็ดเก้านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับของฟาร์มหรือว่ากล่องต่างๆเนาะทุกคนเออสามารถนำไปเล่นได้นะครับอืม ก็ลองจับลองจัดกันเอาดูนะเพราะว่าของฟาร์มเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เพราะว่าของฟาร์มต่างๆเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปลุยเซิร์ฟฟาร์มกันดีกว่านะครับของฟาร์มต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันพอเล่นได้นะทุกคนเพราะว่าเซตสามร้อยก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นนะครับก็จำนวนสองคนลุมก็หวันนะไปหวันเหมือนกันนะคิดว่านะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปฟาร์มให้ดูกันดีกว่านะ ไปเลี้ยว มาครับทุกคนก็มาที่เซิร์ฟฟาร์มนะโอ้ เปิดก้อนก่อนมันลั่นกู อันนี้มาที่เซิร์ฟพรีเมียมนะครับ อ่าคนเขาฟาร์มอยู่ airport นะนี่ เนี่ยมีดมันโกงนะเว้ยผมบอกเลยเนี่ยโกงมากอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองให้ดู อันนี้มันซอมบี้ธรรมดาโอ้มีดอลลาร์ เป็นการ์ดดอลลาร์เหรอ กดใช้เหรอ อ๋อ เป็นดอลลาร์แล้วก็กดใช้เอา เฮ้ยบอสอยู่ไหนอะบอสอยู่ไหนอะ ไปลั่นบอสซะหน่อยเดี๋ยวมีแทงบอสได้ไหมวะไม่แน่ใจนะครับ แต่ขอแทงก่อน <coughs> ไหนวะบอสตัวไหนวะเนี่ยวันนี้เหรอ น่ายิงไม่ได้ <laughs> น่าจะไม่ได้ปะ มา เอ็ม พี เค ครับ เอา เออลืมใส่แม็ก ปืนฟาร์มบอสนะครับอันนี้ปืนร้อยห้าสิบ ผมคิดว่าแอดมินอ่ะอยากจะให้ไปฟาร์มมากกว่านะ เออปืนฟาร์มก็โกงแล้วเนี่ยทำมันเล่นไปนะโหดนะเนี่ยปืนฟาร์มเนี่ยเอาปืนฟาร์มไปลงยิงเนี่ย เร็วใช้ได้นะเนี่ยอ๋อนี่ไงบอส เอ็ม วี พี จะเป็นตัวนี้นะครับ อืม เดี๋ยวเอาถึกเอาเรื่องนะเนี่ยมีโคโลนะครับเดี๋ยวมาดูกันโคโลถึกเท่าไหร่โคโลถึกห้าแปดนะ เอามีดแทงได้ไหมมีดแทงอยากลองมีดแทงอ่ะ เข้าไหมโอ้ไม่เข้าเลย มีดเราโกงอ่ะประเด็นอ่ะ เนี่ยหน่อยยิงดีๆดิ รู้สึกเหมือนมันเข้าอยู่นะ อ่ะ กูเริ่มไม่ไหวแล้วมา damage หนึ่งพัน นี่อย่าหลับเลย โอเค เอ็ม สองร้อยครับ เกลือเกลือเกินครับพี่ชายน้องกูไม่ใช่แอดมินใจเย็นๆเด้อ ยิงนานไหมครับนิดหน่อยนิดหน่อย ไม่นาน ปืนแรง <laughs> ปืนแรงครับไม่นานมีอะไรอีกไหม เสกบอสเด้แล้วเปิดเสกบอสเลย อืมร้านค้าก็ มีขายนะแต่ไม่จำเป็นต้องซื้อหรอก ผมคิดว่าโอ้โห มาเด้ปืนกูแรง ไอ้ของก็จะ drop ประมาณนี้นะครับ เอออุ้ยหนึ่งพันดอลลาร์นะครับที่ไอโคโล ไอของเอาจริงๆปะของเซิร์ฟเนี่ยมันสามารถเอาไปชนกันได้เว้ย เนี่ย แต่ผมว่าปืนฟาร์มโหดปืนฟาร์มเอาไปลงยิงอะโหด เอออุ้ยห้าพันดอลลาร์ครับ อ่า ดอลลาร์เนี่ยผมคิดว่ามันมันต้องเอามากดใช้นะครับก็ก็ดีดีอีกแบบนะ มันจะเอาเอาไป trade ได้เอาไปทำอะไรกันได้บงบงบงอันนี้ดิ ข้างนอกมึงก็กลัว trade โหอันนี้ระเบิดอะไรระเบิดธรรมดาหรือเปล่า แอดมินเตรียมมาให้นะระเบิดอะไรเนี่ย โอเคไม่มีบอส เอ็ม วี พี มันตามกูเข้ามานะเนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ย เอามันไปฟาร์มได้ดีไหมวะ เออมีบัต teleport มีบัต teleport ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยว โยนให้อ่ะ ฟาร์มมึงมึงฟาร์มเอาเลย กูยิงให้ก็ได้ นี่อ่ะกล่องแดง drop นะครับ ตายห่าไหมเนาะไอ้นี่ตายห่าไหมเนาะ อ่า เป็นแนวของแรนะครับ เซิร์ฟนี่ โอเค เอ้ยโคโลสิบ ไหนขอดูโคโลสิบดิถึกเท่าไหร่ มันก็โคโลน่าจะถึกเท่ากันหมดนะครับห้าแปด มันเป็นของแบบ ไอเนี่ยแต่อยาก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 เจอกล่องอะกล่องอะกล่องแดง กล่องแดงเฮ้ยขอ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 เฮ้ยขอ มูเซอร์ไฟกล่องแดง อ๋อกล่องมันไม่ใช่กล่องแดงอันเนี้ยของของทุกอย่างมันฟาร์มได้นะที่ผมเล่าไปอ่ะอืม แต่เดี๋ยว ไปรีวิวไอ้รถบัสก่อนทั้งหน่อยเว้ย แม่งมาหลายๆเซิร์ฟไม่ค่อยมีรถบัสกันนะ อ๋อเป็นจุดวาร์ปนะครับไม่ใช่รถบัสอะโด เป็นจุดวาร์ปอย่างนี้นะ อ๋อเดี๋ยวเราวาร์ปแล้วก็กดตรงนี้ใช่ไหมอ่า โอ้ยระยะ <laughs> เสียเหรอเสียเสียตามระยะทางเหรออ๋อไม่ใช่เฮ้ยแต่ทำไมนอราดแพงอ่ะนอราดแพงก็ไปนอราดดิครับรออะไรอ่ะ มีอะไรหรือเปล่าในนี้มีอะไรในนี้หรือเปล่า นี่ไง นี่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 ไง นี่ไงกล่องม่วงครับ มันไอ้บอส เอ็ม วี พี ผมไม่รู้นะกี่นาทีบอสเกิดนะครับใครที่ชอบแนวฟาร์มอะผมว่ามาได้นะครับเซิร์ฟนี้ เนาะ เพราะว่าเอาง่ายๆของมันก็ สามารถนำไปเล่นอะไรหรือว่าอะไรกันได้ แต่มีดอันนี้กูว่าโกงสามร้อยก็สามร้อยเออโดนแทงไปสามสิบอะเนี่ยไอ้มีดอันเนี้ย ที่กูเปิดเปิดได้น่ะ ของโกงเลยน่ะ หัวห้าสิบ อ่ะกล่องม่วง นี่ไงของในกล่องม่วงเนี่ย บอกเลยเขาหากันให้ควักมีดเนี่ย ใครเปิดได้นะ เนี่ยหัวหกสิบต้องยิงบอส เอ็ม วี พี เอานะบอสธรรมดาก็ยิงได้แหละยิงได้ อ่ะ เด็กมันซะหน่อย <coughs> มาบอสธรรมดาจะ drop กล่องให้ผมไหมผมอยากได้กล่องอ่ะ อืม ไม่มีครับ ของพวกเนี้ยมันของธรรมดามันก็ลงได้นะเนี่ย จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ เนี่ยของโกงเลยผมบอกเลย จี เอ็กซ์ กับของโกง เฮ้ยแม็ก แป๊บนึง คือแม็ก จี เอ็กซ์ ก่อน ผมจะบอกเลยนะ จี เอ็กซ์ ของโกงนะ มันเล่นไปนะ จี เอ็กซ์ ละ จี เอ็กซ์ จะลั่นสามนัดนะ เนี่ยลองคิดสภาพเปิดมาโครัวมากรัวมาก จี เอ็กซ์ อะบอกเลย แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมคิดว่ามันมันคนที่ฟังเสียงอะจะแบบไม่ไม่ไม่นี่นะ คนที่แบบว่าเออไม่ใช่คนที่ยิงอะมันเสียงมันจะแบบ ปกติแต่ว่าคนที่แบบว่าโดนยิงอะ เสียงมันจะลั่นลั่นมากๆเลย ลั่นกว่าฟาร์มาสอีกผมบอกเลย เอาอีกสักหน่อยมา อีกสักสิบผมไม่รู้นะว่าบอสอะมันเกิดเมืองไหนบ้าง แต่ก็พยายามจะไปให้ดูทุกเมือง ไหน drop ไหม drop อะไรไหม drop อะไรไหม อย่าวิ่งมาเยอะกูกลัว ผีน่ากลัวบอสน่ากลัวหลอนน่ะ <laughs> เฮ้ย ประมาณนี้ผมคิดว่ามันน่าจะ drop drop บอส เอ็ม วี พี ว่ะ พวกกล่องพวกกล่องแร่ๆนะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง อืมไปเมืองบนแล้วกัน สามารถ warp ฟาร์มได้อะเฟียวนะ จุดฟาร์ม บอสอยู่ไหน บอส โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เดี๋ยวกดแต่ให้ดู แต่น่าจะไม่หายป่ะถ้าเป็นเนี้ย มันคืออะไรวะมันใช้ไม่ได้ What the fuck มานี่ได้มั้งอะ สามเมตรตายครับ มีอะไรบ้าง เฮฟวี่ครับโอ้โห โอ้โห กูอยากจะร้องไห้เป็นภาษาญี่ปุ่นเห็นของ drop อย่างนี้ ไม่ต้องถามนะครับว่าร้องไงก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดไปเรื่อยอ่ะนับวันยิ่งพูดไปเรื่อยคนเราอ่ะ <coughs> ไป ไปหาไอ้นี่แล้วหน่อย อะไร อืม อันนี้นี่ trade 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 ให้ของให้ของ มา trade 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 มาลุ้น แล้วแม่งมายืน trade กันตรงเนี้ยนะโอ้ย <laughs> เดี๋ยวจะเชื่อว่ะไอ้เหี้ยมาตรงนี้ เอาของก่อนมา trade ของให้ของฟรีของดีเขาหากันให้ควัก พวกของเนี่ย เนี่ย เขาหากันให้ควัก เอากระเป๋าเต็มโอ้กระเป๋ามึงเต็มน้อง เกาะนี้ไม่ดี ขอทิ้งนี่พวกโคโลเนี่ยเอาไปเลย พร้อมเล่นอ่ะของพร้อมเล่นอ่ะเอาไว้เล่นอ่ะหัวหมาไรเดอร์อีกอันนึงเนี่ย สไนสองร้อยห้าสิบ ก็ในสามร้อยมันแค่เท่าไหร่เองนะผมคิดว่า เนี่ยโอ้โหแนวมันเป็นแนวไม่ถึกนะทุกคนใครที่อยากมาเล่นก็สามารถตามกันมาเล่นได้เนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันก็แจกของนิดหน่อยมึงเอาระเบิดบอสไปด้วยเดี๋ยวให้ห้าลูก มึงฟาร์มกันวะมึงฟาร์มเลย ของดีเฮียเก็บไว้เถอะระเบิดเสกบอสโอเคครับผม เจอกันครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากเล่นสามารถตามกันมาได้ลิงก์กลุ่มด้านล่างนะครับสำหรับ วอซี Server ไอ ไอ นะทุกคนเซิร์ฟนี้แนวของเนี่ยมันจะเป็น ธีมอวกาศนะพวกโปรโมชั่นโปรโมชั่นนะดูจากเซตเนี่ยอันนี้เป็นเซตแอดมินนะครับทุกคน อันนี้เป็นเซตแอดมิน เนาะเออ แต่เซตสามร้อยก็ตามนั้นแหละอย่างที่ผมบอกเท่นะครับเป็นแนวอวกาศนะครับใครที่ชอบแนวแนวนี้เนี่ยก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายเจอกันเนาะ
Forget what they doing, keep on.